ช่วยข้าด้วย ถ้าเธอรอดมันคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับฉัน อย่าเกลียดกันเลยนะ ขอร้องล่ะ ช่วยข้าด้วย เจ้าไม่ต้องฆ่าข้าก็ได้ แค่ช่วยข้าไว้ ข้าจะไม่มีวันลืมน้ำใจของเจ้าเลย แต่เธอก็คงไม่ลืมความแค้นเหมือนกันใช่ไหม ไม่ ถ้าเจ้าไม่เชื่อข้า ข้าจะสาบานให้ก็ได้ เจ้ามีบันทึกอาคาชิกใช่ไหม ฮะ เธอรู้ได้ยังไง ข้ารู้เพราะดวงตามังกรของข้าตื่นขึ้นแล้ว ดวงตามังกรเหรอ ข้าจะสาบานด้วยคำสัตย์แห่งมังกร ขอร้องล่ะ ช่วยข้าที ข้าจะไม่มีวันหักหลังเจ้า ข้าขอสาบานในนามของมังกรโบราณ มังกรโบราณเนฟิลิอาโนต้องการสาบานไมตรีกับคุณ ผู้ใดผิดคำสัตย์แห่งมิตรภาพจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะยอมรับหรือไม่ นี่มันอะไรวะเนี่ย เจ้าจะทำอะไรน่ะ อยู่นิ่งๆ ฉันจะช่วยเธอไว้ก่อน ส่วนเรื่องจะตัดสินใจยังไง ค่อยว่ากันทีหลังหลังจากนี้ เราจะไปจากที่นี่แล้ว เตรียมตัวให้พร้อม ฮะ เฮ้อ ฉันจะออกไปข้างนอกในสภาพแบบนี้ไม่ได้ด้วยสิ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเนเซอร์จะพังถล่มลงมาได้ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกัน ไปยังโลกที่ฉันจากมา เห็นว่าไม่มีข่าวอะไรจากโนเนมมาเดือนหนึ่งแล้วนี่ ก็เห็นว่างั้นกันนะ ฉันว่าเขาอาจจะตายในนั้น ฮะ นั่นมันอะไรน่ะ มีรถพุ่งออกมาจากประตูมิติงั้นเหรอ ไม่จริงน่า หรือว่า โนเนม เป็นโนเนมล่ะ เขาทำได้แล้วใช่ไหม ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งว่าเรียบร้อยแล้วอะ โนเนม เฮ้อ ได้เหนื่อยอีกแล้วแน่เรา โนเนมของเรากลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ พระเจ้าโนเนมทำได้จริงๆเว้ยเฮ้ย ฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำสำเร็จแน่ จะสุดยอดไปแล้วมั้งลูกพี่ พวกที่เคยด่ารองประธานโอชินอู ตอนนี้หายหัวไปไหนกันหมดนะ ฮ่าฮ่าแทรกหน้าลงดินกันหมดแล้วมั้ง แต่แบ็กมูฮักยังล้มเหลวกับ dungeon ระดับ 10 ขึ้นไปอยู่เลยนี่ แบ็กมูฮักไม่ใช่ระดับ top ของโลกเหรอ เท่าที่รู้ก็มีแค่วลาดิเมียร์ที่เหนือกว่า แมนเฟกโรเซนเบิร์ก คนนี้พวกนายลืมได้ไง อ๋อแมนเฟกดิ จริงด้วย ผู้เป็นอมตะก็อยู่ในนั้นด้วยนี่หว่า แบบนี้โนเนมก็ขึ้นเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยดิ สุดยอดเกาหลี ไม่สิ คนเอเชียตะวันออกคนแรกที่ทำได้ เฮ้อกว่าจะผ่าพวกนักข่าวออกมาได้เล่นเอาเหนื่อยเลยแฮะ นักข่าวนี่ก็จริงๆเลยนะ เอาล่ะ งั้นมาเปิดประเด็นที่เราค้างกันไว้เถอะ ได้สิ ก่อนอื่นเลย ไอ้ที่เรียกว่าคำสัตย์แห่งมังกรมันคืออะไร คำสัตย์แห่งมังกรก็คือ คำมั่นสัญญาระหว่างมังกรกับโลก อย่าพูดให้มันซับซ้อน เอาให้เข้าใจง่ายๆหน่อยสิ ก็คือสัญญาระหว่างมังกรกับโลกนั่นแหละ ตกลงจะพูดให้เคลียร์ไหม มันต่างอะไรกับที่พูดมาเมื่อกี้ แล้วมันต่างจากคำสัญญาทั่วไปยังไงล่ะ คำสัตย์นี้มันจะทำลายไม่ได้เลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าข้าผิดคำสัตย์ตัวตนของข้าก็จะพังทลายหายไปไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย งั้นมันก็เหมือนกับคำสาปของเนเซอร์ หรือมิตินั่นที่ใช้ควบคุมเธอใช่ไหม ไม่เลยมันต่างกันสิ้นเชิง เนเซอร์บังคับข้าให้ยอมจำนน แต่คำสัตย์แห่งมังกรข้าเลือกที่จะผูกมัดมันด้วยตัวข้าเอง เนเซอร์ควบคุมสติข้าตามอำเภอใจ แล้วฝังสำนึกหลอกลวงลงไป แต่คำสัตย์แห่งมังกร ถ้าทำลายเมื่อไหร่คำสาปจะกลายเป็นจริงทันที พอพูดถึงเรื่องนั้น เธอบอกไว้ไม่ใช่หรือไงว่า ถ้าเนเซอร์ถล่มเธอก็จะตายไปด้วย ใช่ ถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ คำสาปของเนเซอร์ก็เหมือนกับการสะกดจิต เหมือนโดนบังคับเปลี่ยนสติของตัวเองไปโดยสมบูรณ์ แต่คำสัตย์แห่งมังกรมันคือคำสาบานอย่างแท้จริง คำสาบานที่ต้องรักษาไว้ทั้งสองฝ่าย เพราะถ้าใครผิดคำสาบานก็ต้องรับโทษจากโลกใบนี้ คำสัตย์แห่งมังกรจึงน่าเชื่อถือสูงมาก ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เอาละคราวนี้ถึงคำถามสำคัญละ ตกลงว่าคำสัตย์แห่งมิตรภาพที่เธอขอจากฉันมันคืออะไรกันแน่ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ มันต้องอธิบายยาวนิดนึง แต่ก่อนจะพูด ฮะ เป็นอะไรน่ะ ข้าต้องไป อะไรนะ จะไปไหน มันรู้สึกจั๊กจี้ข้างล่าง แล้วก็ข้าเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า ทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้เนี่ย แย่แล้ว ตัวแปรภายนอกโผล่มาอีกแล้ว แย่แล้วจริงๆ โคตรแย่เลย ไม่สิ ชิบหายเลยแหละ รถคันนี้มัน SUV ราคาเกิน 3,000 ล้านวอนเลยนะเว้ย จะทำยังไงดีฟะเนี่ย เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วนะ ทนไว้อีกนิดเดียวได้ไหม แค่อีกนิดเดียว อย่าปล่อยเรี่ยราดนะ ไม่งั้นฉันเอาเธอตายแน่ ฉันทำจริงด้วย